สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี5:52 นาทีนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งมันมีตลาดนัดเช้าค่ะ ก็เลยจะไปตลาดวันเสาร์กัน ตอนนี้ ก็จะใกล้6 โมงแล้วเรานัดกับเพื่อนตอน7 โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแต่งตัวกันเลย ไป โอเค เราไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามา ลองสกินแคร์กัน แล้วก็กันแดดนะคะครีมทาผิวทั่วไป normal โอเค มีแนวขี้สงสัยนะคะว่าเราถ่ายอะไรอยู่ มีขาตั้งกล้องค่ะทุกคนก็เลยแบบขี้สงสัยมากๆตอนนี้ ดมดมดม โอ้ยลูกเดี๋ยวดมความลูกความ ไอ้ค่ะต่อมานะคะ เราจะมาลงกันแดดอันนี้ของศรีจันทร์เราเพิ่งซื้อมาใช้นะคะ ซื้อหลอดใหญ่มาด้วย เนื้อเขาจะมีความประมาณนี้นะคะ นี่โอเค
เสร็จแล้วเราก็จะได้ผิวหน้าประมาณนี้เลย
โอเค เราแต่งหน้าไปนิดหน่อยนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปกัน โอเคโอเค
ตอนนี้เป็นเวลา 44 แล้วทุกคน เราต้องรีบไปละ นัดเพื่อน7 โมงที่ หอใหม่ ดู เสร็จแล้วค่ะ นี่
โอเคไหม โอเคละแค่นี้ละไป แหล่งเรียนไม่ชอบแบบนี้ มี60อะ สตรอเบอรี่นะคะ ปลาทอด
กินไม่ได้ กินมาก น่าจะกินนานมาก อุ๊บ เป็นกล้วย
มีไม่เยอะนะมีรสเดียวเองนะ
โอเคค่ะ เรากลับมาแล้วจากตลาดนะคะ เราไปตอน7โมงกลับมาประมาณ8โมงก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งที่เราไปเดินกับเพื่อนๆนะคะ มีของเยอะแยะเลยนะตรงนี้ เราจะมารีวิวว่าแต่ละอันเนี่ย เราไปซื้อมาเท่าไหร่บ้าง ใช้งบประมาณในการไปซื้อเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ โอเคไหม แต่มันอร่อยนะทุกคน ก็คือเราลองชิมตอนที่ระหว่างเดินอะเพราะว่าหิว เพราะมันไปแต่เช้าถูกไหม ขนมจีบ
ทุกคนจะให้ดู ขนมจีบขนมจีบขนมจีบ นี่ อันนี้นะคะได้จากขนมจีบอันนี้เราซื้อมา
เลย
มันมีเขาให้เขา สั่งให้มัน7 ลูก30 บาทนะคะ มันรวม อันนี้เราเอาขนมจีบแบบรวมมาหมูกุ้งอะไรนะเอามาทั้งหมด30 บาทกับอันนี้นะคะ
ต่อไปเป็นกล้วยและกันกล้วยตัวนี้ กล้วยอันนี้
กล้วย
หวีละ
อันนี้กล้วยปิ้งเรากินไปอันนึงเห็นปะตอนเราหิวทุกคน
กล้วยปิ้งไม่รู้ว่าใครเคยกินหรือเปล่าหรือว่าที่อื่นเรียกยังไง อันนี้คือกล้วยปิ้งนะคะ มันจะเป็นกล้วยที่
อร่อยมากตรงนี้ชอบกินมาก
มีไส้เหมือนมันยำรวมกัน แล้วก็มีมะพร้าวแป้งข้าวเหนียวกล้วยอยู่ในนี้
เป็นร้านอยู่ข้างทางตลาดนัดมันเป็นถนนเนาะมันก็เลย
เราเอาไปปิ้ง
มีร้าน น้ำซึ่งเอาจริงๆแล้วอันนี้
อันนี้ชาไทยนะคะ
อยู่เก็บไม่นานมากคือ
ก็ถือว่าเป็นของที่แบบตลาดนัดเหมือนกันแต่ว่า
สมัยนี้แทบจะหาร้านแบบนี้ไม่ค่อยได้แล้วนะเพราะว่ามันจะเป็นพวกแก้วซะมากกว่าเนาะอันนี้เราซื้อมาไม่ใช่เราซื้อมา30 บาทแต่ว่าอร่อยนะ เราซื้อมาถุงละ20 บาทค่ะอันนี้20 20แล้วก็อันนี้30เป็นชูชีปลาค่ะซึ่งเราไม่ได้กินมานานมากแล้ว
ซื้อ กับข้าวมา เพราะว่าเรามีข้าวเอาไว้หุงแล้ว
ก็ถุงสุดท้ายนี่คือทีเด็ด ที่แบบคิดว่าหลายๆคนก็เคยกินก็ได้คืออาจจะเห็นผ่านในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นถุงนี้70 บาท อันนี้แค่10 บาททุกคน มันแค่10 บาทแล้ว
บานอฟฟี่อันนี้เราเป็นเอาเป็นบานอฟฟี่โอริโอมา
นี่อันนี้คือเค้กหน้านิ่มนะคะ ค่ะ นี่
ก็สองอันนี้ก็10 บาทก็คืออย่างละ10 บาทในทุกอันละ 10บาทก็จะมีบางอันละ15 บาท
เลยซื้อมา 3 อัน นี่จะซื้อมา3อันนะคะ
โอเคก็จบไปแล้วกับการเดินตลาดวันนี้
แต่อีกอันนึงจะเป็นบานอฟฟี่
ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม การไปเดินตลาดของเรานะคะ โอเคถ้างั้นเราจบคลิปแค่นี้แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อันนี้บานอฟฟี่โอริโอนะคะ